ดาวในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดาวพระพฤหัสนะดาวพระเสาร์ดาวพระราหูอย่างเงี้ยนะครับดาวมฤตยูนะ ทำหน้าที่เป็นปกติแล้วนะครับก็คือเดินไปข้างหน้านะที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดาวหลายๆดวงเลยนะนะจะเดินถอยหลังบ้างเดินมนบ้างนะครับเดินมนคือเดินงงๆอยู่กับที่นะเดินถอยหลังก็แบบไม่ได้ทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นนะนะครับพอเข้าสู่ปีนี้นะครับดาวหลายๆดวงนะครับทำหน้าที่ตามแบบฉบับของเขาแล้วนะครับจะมีดาวดวงใดนะครับที่ทำให้ทุกๆคนร่ำรวยนะดาวดวงใดที่ทำให้ทุกคนก้าวหน้าบ้างนะครับมาลองรับชมรับฟังกันในคลิปครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าดาวเด่นๆนะครับของชาวลัคนาราศีธนูก็คือทางด้านของ ดาวพระพฤหัสนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ดาวพระศุกร์นะครับที่จะมาช่วยกันเกื้อหนุนน่ะเสริมดวงเสริมชะตาให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับดังนั้นจึงถือว่าครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับ มือใครยาวสาวได้สาวเอานะบุญใครถึงนี่นะครับก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้สมหวังตามปรารถนาตามต้องการเลยนะครับ ที่ต้องกล่าวแบบนี้นะครับก็เพราะว่าดาวพระพฤหัสนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนชะตาของลัคนาราศีธนูนะ แล้วดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ ไปโดดเด่นนะพอพอพระฤหัสโดดเด่นนะครับเขาเรียกว่าตัวเราเองต้องปั้นตัวเองอ่ะอ่าให้โดดเด่นนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยนะครับโดดเด่นไปในเรื่องอะไรในเรื่องของภพปุตตะนะของเรือนชะตานะครับ ปุตตะในเรือนชะตาของลัคนาราศีธนูนะครับจะมีความหมายอ่ามากกว่าปุตตะของราศีอื่นๆเขาอ่ะ เพราะปุตตะในเรือนชะตาของชาวธนูเนี่ยนะครับนะมีในเรื่องของการที่จะต้องกล้าด้วยนะกล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะใหญ่นะคำว่ากล้าที่จะใหญ่ก่อนสมมุติว่ามีหัวหน้างานนะครับมามอบหมายตำแหน่งให้ใหญ่โตขึ้นนะนะให้มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นให้กับชาวราศีธนูนะ ธนูบางคนอาจจะไม่เอาฉันอยู่แค่นี้ฉันพอเพียงแล้วนะแต่ดาวมันส่งอะ ว่าโอกาสไม่ได้มากันบ่อยๆนะครับดังนั้นในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยนะ ใครหยิบยื่นโอกาสดีๆนะครับในการเริ่มต้นอะไรที่มันดีกว่าเดิม ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะ ให้กับชาวธนูนะครับก็ไขว่คว้าเอาไว้เลยนะอย่างบางคนทำงานอยู่ในบริษัทหนึ่ง ทำมานานแล้วนะครับมีแมวมองอะนะเล็งเห็นความรู้ความสามารถของอ่าชาวราศีธนูนะก็มาชักชวนไงอ่าให้ไปเริ่มต้นนะครับอ่าไปบริษัทใหม่ไปเริ่มต้นใหม่นะนี่บางคนก็แอบคิดไงว่าเอการที่จะไปเริ่มต้นใหม่ในบริษัทใหม่นั้นนะนะ จะดีเท่ากับที่เดิมหรือเปล่านะจะดีเท่ากับที่เดิมหรือไม่นะถ้าที่ใหม่เนี่ยนะ มันใหญ่กว่าเดิมนะมีความมั่นคงมากกว่าเดิมจากที่เราเห็นจากที่เราสัมผัสได้เลยนะครับ ก็สามารถเริ่มต้นนะในที่ที่ใหม่นั้นได้เลยนะครับรวมถึงว่าถ้าใครอยู่ในองค์กรเดิมเนี่ยอยู่ในบริษัทเดิม เขาดันเราขึ้นไปอ่ะนะครับเราก็เอาได้เลยนะอันนี้สบายๆเลยนะโอกาสไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับชาวลัคนาราศีธนู นอกจากนะครับจะมีโอกาสดีๆเหล่านี้นะครับหยิบยื่นมาให้ตัวธนูแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของอ่าการปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนในเรื่องของเงินน่ะอ่าให้มันมีมากยิ่งขึ้น อ่าให้มันดียิ่งขึ้นนะครับดีหลายๆส่วนนะครับอ่าก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับ ดาวของพระราหูนะครับก็โคจรมาเกื้อหนุนนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะครับให้กับดวงชะตา ในการเปลี่ยนแปลงนะครับหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงสถานที่นะเช่นว่าทำงานอยู่ในบริษัทเดิมๆนะครับบริษัทก็ย้ายเราไงนะไปในที่ใหม่นะครับไปในสถานที่ใหม่นะครับรวมถึงว่าบางครั้งเนี่ยนะครับให้เดินทางไกลนะให้เดินทางไกลไปพบลูกค้าไปดูหน้างานไปติดต่อลูกค้านะครับไกลได้ถึงไหนนะครับไกลได้ถึงต่างแดนต่างประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับถ้าได้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับให้กับเรือนชะตาอันนี้ไม่ได้ทายเสียอะไรนะครับแล้วก็ยังจะมีในเรื่องของ อ่าการที่จะต้องเดินทางท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวไปในที่ใหม่ๆไปดูเมืองเจริญเจริญอย่างเงี้ยนะครับบางคนแบบอขอวีซ่าหลายๆครั้งไม่ผ่านปีนี้นะครับผ่านแบบฉลุยนะครับมามีแต่เรื่องดีๆนั้นโคจรเข้ามาให้เราแล้วนะบางคนบอกว่าพระพฤหัสนะครับก็โคจรในลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะ ดาวพระราหูท่านโคจรเข้าไปร่วมด้วยแถมดาวพระพฤหัสนั้นก็เดินแบบผิดปกตินะเดินผิดปกติคือเดินถอยหลังบ้างเดินอยู่กับที่บ้างนะไม่ได้เดินหน้าอย่างเงี้ยนะครับแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับได้โคจรเดินไปข้างหน้านะเพราะฉะนั้นจะมีหลายๆอย่างนะครับที่กลับเข้ามาให้กับเรือนชะตา แต่จะมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับครึ่งปีแรกเนี่ยนะจะมีเกณฑ์ของการเสียทรัพย์นะครับในบางส่วนนะแต่การเสียทรัพย์ในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเสียทรัพย์ใหญ่การเสียทรัพย์เยอะนะในบางส่วนนี้นะครับแต่มันจะได้นะในสิ่งบางสิ่งกลับเข้ามาสิ่งที่จะได้นะครับก็เห็นมาจากเจ้าเรือนของรถของบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รถใหม่นะได้บ้านใหม่นะครับเพิ่มเติมเข้ามาด้วยรวมถึงในเรื่องของการปรับปรุงอ่ะ สิ่งแวดล้อมสถานที่รอบๆตัวนะครับที่มันผุพังนะที่มันก่อให้เกิดความทุกข์ใจที่มันก่อให้เกิดความเศร้าหมองนะอะไรที่มันเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับโอกาสดีๆจังหวะดีๆนั้นมีในส่วนของครึ่งปีแรกของปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พอทำงานไปนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราควรที่จะเหมือนเพิ่มวุฒิการศึกษาให้ตัวเราหรือไม่นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับก็ยังมีโอกาสดีอยู่นะใครที่คิดที่จะไป เรียนต่อนะครับรวมถึงว่าจะไปเรียนพิเศษก็ได้นะ ที่มาเสริมทักษะในเรื่องของสัมมาอาชีพ มาเสริมคะแนนอะไรเงี้ยนะครับเวลาจะไปสอบนะครับเช่น สอบภาษาอังกฤษนะครับโทอีกโทเอลอะไรต่างๆนี่นะครับก็สามารถนะทำได้ดีทำได้คะแนนดีๆเลยนะครับเรียกโอกาสมานะบางทีโอกาสในลักษณะแบบนี้นะครับได้ข้อสอบมานะเข้าทางตามที่เราอ่านไว้นะครับก็เลยทำให้ว่านักเรียนนักศึกษานะครับในส่วนของครึ่งปีแรกสำหรับชาวราศีธนูนะจะได้คะแนนสอบที่ดีนะครับจะไปติวจะไปเรียนพิเศษ ก็จะเจอคนดีๆมาช่วยติวนะครับได้ความรู้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะแล้วก็เอามาใช้สอบนะครับเอามาใช้เสริม skill ต่างๆนะครับให้กับชาวธนูนั้นได้อย่างดีเลยนั่นเองทางด้านของ เรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะ ความรักความสัมพันธ์เลยนะครับ ใครที่เขาเรียกว่าคบกันมานานๆนะ อยากจะ มีโซ่ทองคล้องใจนะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของเราแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในส่วนของครึ่งปีแรกเลยนะ ยังถือว่ามีโอกาสดีมีโอกาสทองอยู่นะครับบางคน แต่งกันมานานและไม่มีบุตรนะครับปีหกเจ็ดนี่นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้บุตรนะสมหวังสมใจนะครับรวมถึงว่าคุณแม่นะ ที่ตั้งครรภ์นะครับก็จะได้บุตรที่เป็นอภิชาตบุตรนะครับได้บุตรที่ดีมีปัญญาดีมีคุณธรรมดีนะเปรียบเสมือนเทพเทวดานะครับเหมือนพระเนี่ยแหละ ลงมาจุตินะครับเป็นบุตรของชาวลัคนาราศีธนูนะแต่ต้อง อ่าให้คลอดในช่วงจังหวะที่ ก่อนพฤษภาคมแล้วกันนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะได้ นะครับบุตรดีนะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะแล้วก็ได้รับความแบบอนุเคราะห์จากคุณแพทย์คุณหมอนะครับได้หมอมีฝีมือนะทำอะไรก็ไม่ผิดพลาดนะครับบุตรที่ออกมาก็จะปลอดภัยนะครับในหลายๆเรื่องด้วยนะครับจะรับบริวารใหม่นะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ได้บริวารดีมีความรู้มีปัญญาดีนะครับมาให้การช่วยเหลือนะซึ่งกันและกันนะครับถือว่ามาหนุนดวงมาเสริมดวงนะ ความรักนะครับความสัมพันธ์นะครับ บางคนโสดๆนะครับก็ยังมีเกณฑ์ดีอยู่นะที่จะได้พบเจอเจอคนใหม่นะครับแต่ก็อย่างที่ว่านะ ไม่ใช่ว่าเขาเดินเข้ามาหาเราอย่างเดียวนะครับเราต้องเป็นฝ่ายกล้าด้วยนะเวลาเจอคนใหม่ๆที่ถูกอกถูกใจเนี่ยนะครับบางคนโสดมานานนะ เหมือน ทักษะไม่ได้ฝึกซ้อมบ่อยนะแต่ปีนี้นะครับปีหกเจ็ดครึ่งปีแรกเนี่ยนะมันจะต้องอาศัยความกล้านะครับจะได้ไขว่คว้ามาได้ไงมือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทุกๆพระองค์รวมถึงเทวดาประจำนพเคราะห์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ